หนึ่ง อันเก็บไข่ครับ เนี่ยเริ่มกำหนดเก็บไข่ใส่ถาด สิเอาถาดมาเทเลย โอเค เทออก เก็บไข่ เก็บไข่ตั๊กแตน ปาตังก้า โมกิน มีทั้งขี้ทั้งหยังเลย โอ้ เดี๋ยว มันขี้หลายโพด มูน มูน มันปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ย กวาดออกหน่อยหนึ่ง อันนี้โพด เดี๋ยวไปเฮ็ดปุ๋ยต่อไป เอา ขว่ำ ค่อยขว่ำลง ขว่ำลง ขว่ำลง มีไข่บ่ จั่งใด เอาเทลง โอ้ นั่นมันติดอยู่นั่น ด้านข้าง เอา โอเค นี่ถาดแรกครับ มา แล้วก็จะค้นหา แต่ว่านี่ก็มี แต่ว่าเป็นลักษณะจักบ่รู้ว่าปลอม <laughs> บ่ปลอม ค่อยๆ ค้นหา อันนี้เป็นถาดกลาง นี่เป็นไข่ปลอม นี่ได้ไข่แล้ว ใส่ นี่มันจะอยู่ลักษณะนี้ นี่ไข่ตั๊กแตน โม่เก็บไข่
แม่น จะเบิ่ง
หมดแล้วเอาไว้ แล้วก็คันช่วงนี้บ่มีก็โกยออกไปใส่อันนั้นโลด คันบ่มี นี่แถวนี้บ่น่าจะมี มันอยู่ด้านหน้า ด้านนั้น คงจะไข่บ่หลาย เพราะว่ารอบแรก เพราะว่าก็ต้องเก็บออก คันเอาไว้ดน มันก็คงจะ มันจะมีหลายรุ่น มันจะออกบ่พร้อมกัน ปัญหาจะออกบ่พร้อมกัน เพราะว่าตัวใดที่มันไข่ก่อน รอบแรกนี่จั่งใดก็บ่ท่อกัน ตัวไข่ก่อนตั้งแต่ 2-3 มื้อก็มี คันเฮาสิรออีกมื้อสองมื้อ มันก็คงจะดนไปอีก มันก็คงจะเป็นหลายรุ่น รอบแรกนี่เอาออกก่อนได้หลายเท่าใดก็ส่ำเอาถึงกำหนดก็เอาออก บาดนี้พอรอบต่อไปมันจะได้เป็นรุ่นเสมอกัน คือออกพร้อมกัน งอกแตกพร้อมกัน เพราะว่าอีกคงจะ 2 มื้อ มื้อสามคงจะขุดไข่ หลังจากมื้อนี้ไป เอาไข่ออกแล้วก็เอาเตรียมทรายเข้าไปไว้คือเก่าครับ นั่นกรงครับ กรงมีอยู่ห้ากรง กรงละขีดครับ กรงละขีด กรงละขีด ใส่แบบง่ายๆครับ เฮ็ดไม้ตีโค้งตีแบบขึ้นไป ความสูงก็ประมาณเมตร ความกว้างก็ประมาณเมตร แล้วก็ความยาว 2 เมตรครับ นี่เฮ็ดแบบง่ายๆ ด้านบนก็มีราวมีหยัง เอากระเบื้อง กระเบื้องธรรมดา กระเบื้อง 120 เนี่ยครับ มาปกไว้ซื่อๆ มามุงไว้ซื่อๆ คือกันฝนครับ มันจะประมาณ 120 ความยาวของกระเบื้อง 120 ก็เอามาใส่นี่ก็จะพอดี มันจะพ้นมาอีกนิดนึง เพื่อเป็นชานฝนกันสาด บาดนี้เฮ็ดง่ายๆ ครับ ตีด้านนี้ก็ตีขอบติดเลยครับ โดยใช้ตะปู ใช้แม็ก ใช้หยังยิงก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่มาแนบ ก็ตีเย็บขอบไว้ก็โอเค โดยบ่ต้องเย็บ บ่ต้องใช้เข็มเย็บให้มันยุ่งยากเลยครับ เพราะว่านี่จุดเริ่มต้นของมัน ก็อ้อมไป อ้อม วนอ้อมเลย อ้อมมาจนมาจดหม่องเก่านี่ก็ นี่ล่ะส้นมันครับ ส้นมันก็ใช้ไม้ไผ่ตีแนบคือเก่า โดยบ่ต้องไปเย็บให้มันยากเลยครับ ใช้แนบ แนบไว้ก็โอเคแล้ว ได้การแล้ว หม่องนี้เฮาก็พยายามบ่เอามีด บ่เอากรรไกร ใช้หัวแร้งหรือเหล็กที่มีความร้อนกรีดเอา มันจั่งบ่หลุดบ่ร่อนออก เพราะว่ามันเป็นผ้าแยง มันจะตาสไลด์ได้ นี่เฮ็ดง่ายๆ ครับ ด้านบนเฮาก็ตีจิกคือกัน อันนี้นี่เป็นถุงปุ๋ยครับ ถุงปุ๋ยชั้นใน ถุงปุ๋ยกระสอบปุ๋ย แล้วเฮาก็เอามาปาด ปาดออกแล้วเฮาก็ซัก ซักดีๆ แล้วเฮาก็จั่งมาตีแนบ ยามฝนตกเฮาก็ปกลง ปกลงแบบลักษณะนั้นล่ะครับ ใส่กิ๊บปากเป็ดหยังหนีบไว้ก็ได้ เฮาก็มาเย็บต่อกันก็ได้ครับ คันมันใหญ่เกิน โอ้ คันมันน้อยบ่ถึง เฮาก็มาเย็บก็ได้ เย็บง่ายๆ ใส่กิ๊บปากเป็ดหนีบก็ได้นี่ หนีบไว้ตามขอบ อันนี้ก็ใส่คือกัน เฮ็ดคือกันครับนี่ นี่ก็หม่องสุดท้าย หม่องจบก็เอาไม้ไผ่มาแนบ มาแนบแล้วแล้ว ด้านข้างก็แนบคือกันครับเนี่ย ส่วนมันบ่ต้องเย็บ บ่ได้ใช้วิธีเย็บ บ่ต้องไปเปลืองค่าช่าง เฮ็ดแบบง่ายๆ เพราะมันเป็นไม้ตีแนบ อันนี้ก็ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ลำหนึ่งก็มาผ่าออก เฮ็ดได้ตั้งหลายครับ ด้านล่างเฮาก็เอาแนวรองน้ำไว้เพื่อกันมดขึ้นครับ มดจะมักมากินตัวอ่อนตัวหยังที่มันตาย อันนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ นี่ อันนี้มันอายุมันใกล้สิพอไข่แล้วครับ ต้องใส่ถาด ถาดรองไอ้ทรายไว้ ถาดรองทรายไว้ นี่ปัญหาของมันครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ มีทรายขึ้น อันนี้ นี่ คันต้นนี่มาล้มใส่นี่มดเต็มเลยครับนั่น โอ้ นี่ปัญหาของมันนี่ เฮาต้องเบิ่งมันแยงอยู่ตลอด ปัญหาของมันนี่ละมด มดขึ้นไปแล้วก็ไปเต็มเลยครับนะ อันนี้ได้ 30 จักมื้อแล้วฮะนี่ 38 39 มื้อ 40 มื้อ ก็จั่งว่าเริ่มเก็บไข่นี่เอาออกไปถาดเมื่อกี้ เหลืออีกสองถาดครับ ก็ต้องมาเอาอีก อันนี้คือเก็บรอบแรก นี่ก็คือกันครับ นี่บ่ได้เย็บจักอัน คันง่ายๆ นี่ อันนี้ก็คือเฮ็ดแบบใหม่ซื่อนี่ โดยบ่ต้องมาตีแนบ อันนี้บ่ตีแนบ เฮ็ดแบบใหม่นี่ อันนี้ก็หม่องมันจดกันครับ ง่ายๆ พะแยง เริ่มต้นเฮาก็มาตียึดขอบไว้ซะก่อน เฮาตีจนอ้อมเลย จนมาฮอดรอบ รอบแล้วเฮาก็จั่งใช้หัวแร้งหรือหยังกรีดออกให้ได้ระดับตามที่เฮาพอดีละ เฮากรีดออกแล้ว แล้วเฮาก็มาพับ เฮามาพับลงแล้วเฮาก็ใช้แม็กเย็บก่อนก็ได้ครับ แม็กเย็บแล้วก็ใช้เย็บตาม ใช้ด้ายเข็มเย็บตาม ห้ากงครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับ อันนี้คือมูลตั๊กแตนครับ มาตากไว้เฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยต่อไป ขายก็ได้ เอา โอเคครับ เพื่อคลิปจะบ่ได้ยาว คอยติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ